สถาบันพระมหากษัตริย์มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อสังคมไทยมาอย่างยาวนาน บทบาทของสถาบันนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่แก่นแท้ยังคงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทย และมีส่วนสำคัญในการรักษาเอกลักษณ์และความเป็นปึกแผ่นของชาติ บทบาทสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยมีดังนี้ เป็นสัญลักษณ์ของชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นชาติไทย เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะแตกต่างกันในเรื่องเชื้อชาติ ศาสนาหรือภูมิหลังทางสังคม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ในยามที่ประเทศชาติประสบปัญหาสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่พึ่งและเป็นกำลังใจให้กับคนไทยเสมอมา เป็นแรงบันดาลใจ พระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยมุ่งมั่นทำความดี และพัฒนาประเทศชาติ เป็นตัวอย่างที่ดี พระมหากษัตริย์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านความเสียสละ ความอดทนและความเพียรพยายาม ส่งเสริมความสามัคคี สถาบันพระมหากษัตริย์มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมความสามัคคีปรองดองในหมู่คนไทย รักษาเอกลักษณ์และวัฒนธรรมไทย สถาบันพระมหากษัตริย์มีบทบาทสำคัญในการรักษาเอกลักษณ์และวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบไป เป็นแรงขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศ พระราชดำริต่างๆของพระมหากษัตริย์ได้นำไปสู่การพัฒนาประเทศในหลายด้าน เช่นด้านการเกษตร ด้านสิ่งแวดล้อมและด้านสังคม บทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ในปัจจุบัน ในปัจจุบันสถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงมีบทบาทสำคัญในการรักษาความมั่นคงและความเจริญก้าวหน้าของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย และเป็นแรงบันดาลใจในการทำความดี นอกจากนี้สถาบันยังมีบทบาทในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ และเป็นตัวแทนของประเทศไทยในเวทีโลก สรุป สถาบันพระมหากษัตริย์มีบทบาทที่สำคัญและหลากหลายต่อสังคมไทย เป็นสถาบันที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน และเป็นที่รักและเคารพของคนไทยทุกหมู่เหล่า การที่เราทุกคนร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและปฏิบัติตามพระราชดำริ ก็เท่ากับว่าเราร่วมกันสร้างสรรค์สังคมที่ดีขึ้น เพื่อเป็นการตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ บทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ในการแก้ปัญหาสังคมเพื่อสร้างชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยมีบทบาทสำคัญในการแก้ปัญหาสังคมและสร้างชาติมาอย่างยาวนาน โดยทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติ และเป็นที่พึ่งพิงยามเกิดวิกฤตการณ์ต่างๆ บทบาทที่สำคัญของสถาบันสามารถสรุปได้ดังนี้ 1. เป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหาสังคม ทรงเป็นแรงบันดาลใจ พระราชดำรัสและพระราชกรณียกิจต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยร่วมมือกันแก้ไขปัญหาต่างๆ เช่นปัญหาความยากจนการศึกษาและสิ่งแวดล้อม ทรงเป็นตัวอย่าง พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในการทำความดี และการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแก่ประชาชน ทรงเป็นผู้ประสานความสามัคคี ในยามที่ประเทศชาติเกิดวิกฤตการณ์ สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงมีบทบาทในการประสานความสามัคคีของคนในชาติ 2. ส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืน โครงการพระราชดำริ โครงการพระราชดำริต่างๆ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงริเริ่มขึ้น เป็นตัวอย่างของการพัฒนาที่ยั่งยืน เช่น โครงการชลประทาน โครงการพัฒนาป่าไม้ และโครงการส่งเสริมอาชีพ สนับสนุนการศึกษา สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษา และได้ทรงพระราชทานทุนการศึกษาแก่เยาวชนจำนวนมาก ส่งเสริมวัฒนธรรมและศิลปกรรม การส่งเสริมวัฒนธรรมและศิลปกรรม ทำให้คนไทยมีความภาคภูมิใจในชาติ และเป็นการรักษาเอกลักษณ์ของชาติ 3. เป็นที่พึ่งของประชาชน ในยามเกิดภัยพิบัติ เมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ในยามที่ประชาชนเดือดร้อน สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นที่พึ่งของประชาชนที่ยากจน ขาดแคลนและด้อยโอกาส ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด โครงการส่วนพระองค์ โครงการส่วนพระองค์ต่างๆ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงริเริ่มขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน การทรงเยี่ยมราษฎร การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ต่างๆ เพื่อรับฟังปัญหาและให้กำลังใจ สรุป สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเป็นปึกแผ่นของชาติ และเป็นแรงขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์เป็นแบบอย่างที่ดีแก่คนไทยทุกคน และเป็นสิ่งที่ควรศึกษาและปฏิบัติ